ชีวิตที่ก้าวสู่ความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของเราที่อาจจะมันล่มสลายพี่น้องอย่าผิดหวังกับความล้มเหลวในอดีต นะครับถ้าวันนี้เรากลับมาหาพระเยซูคริสต์ให้พระเยซูสร้างชีวิตของเราพระองค์สามารถจะสร้างชีวิตที่ล่มสลายหรือล้มเหลวให้เป็นชีวิตที่ดูดีให้เป็นชีวิตที่มีสง่าราศี เห็นความจำเริญเห็นการเกิดผล พระองค์จึงเป็นคำตอบพระองค์จึงเป็นผู้ที่นำการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี มาสู่ชีวิต ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นการเกิดผลเกิดขึ้น ชีวิตเราต้องเกิดผลทุกฤดูกาลเพราะว่าเราเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำเพราะพี่น้องมีต้นไม้แห่งชีวิตคือพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของท่าน พระเยซูไปถึงที่ไหนก็นำชีวิตไปถึงที่นั่นและถ้าเกิดว่าพระเยซูคริสต์เข้าไปสู่ชุมชนใดชุมชนนั้นกลายเป็นชุมชนที่มีชีวิตเป็นชุมชนแห่งพระพร กลายเป็นชุมชนที่ใครๆก็อยากจะมาอยู่ในชุมชนแบบนี้ เพราะว่าพบคำตอบทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณดังนั้นพี่น้องไม่เพียงแต่นำพระเยซูคริสต์ไปสู่ชีวิตส่วนตัวของเราเท่านั้นแต่เราปรารถนาอยากจะเปลี่ยนแปลงชุมชนเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงประเทศชาติในที่สุดดังนั้นพี่น้องนำพระเยซูคริสต์เข้าสู่ชุมชน นำชีวิตนำพระพรไปถึงชุมชนที่นั่น